งามไม่งามสวยไม่สวยเหมาะสมไม่เหมาะสมมันมีหลายมุมมองมีหลายจุดประสงค์มีหลายการตีความแต่ว่าการทำให้เมืองงามเนี่ย คือไร้สิ่งรบกวนเนี่ยไม่ได้เท่ากับว่าทำให้เมืองเท่าเทียมน่าอยู่หรือเป็นประชาธิปไตยเสมอไป
อืม
บางทีการที่ไม่มีกราฟฟิตี้เลยการบางทีการที่ทำให้เมืองดูสวยงามสำหรับคนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยสำหรับผู้ดีสำหรับคนรวยสำหรับชนชั้นกลางสำหรับชนชั้นสูงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเมืองนั้นมันคือเมืองที่น่าอยู่หรือเสมอภาคสำหรับทุกคน สวัสดีครับพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมต่อศักดิ์แล้วก็อาจารย์วินนะครับ
สวัสดีครับต่อ
สวัสดีครับอาจารย์วินครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกราฟฟิตี้นะครับก็อันเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับเออหลายสัปดาห์ก่อนมีข่าวที่มีวัยรุ่นสามคนเนี่ยไปพ่นสีทับงานศิลปะบนกำแพงเนาะแล้วก็ทางกทมเนี่ยกรุงเทพมหานครก็ได้มีการดำเนินคดีกับ วัยรุ่นทั้งสามคนนั้นทีนี้มันก็เกิดเป็นดีเบตเล็กๆอยู่บนโซเชียลว่าเอการทำแบบนี้เหมาะสมไหมนะครับอันนี้มันเรียกว่าเป็นงานศิลปะ หรือเป็นการก่อกวนทำลายทัศนียภาพของเมืองครับซึ่งดีเบตเรื่องกราฟฟิตี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในสังคมไทยจริงๆมันมีแทบทุกที่ทั่วโลกนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ทำแล้วควรเป็นที่ยอมรับไหมควรมีพื้นที่ให้คนทำกราฟฟิตี้แบบที่รัฐรับรองเป็นพื้นที่สาธารณะเลยไหมหรือจริงไม่อะเนื้อหาของมันควรจะเป็นการไปทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้มีใครมากำหนดพื้นที่ไว้ให้เอ่อ เราวันนี้เราจะไม่ได้มาวิจารณ์กรณีเอ่อที่กทมฟ้องแต่ว่าอาจารย์วินเนี่ยจะมาชวนเราคุยถึงประวัติศาสตร์กำเนิดเนาะของกราฟฟิตี้ว่ามันมีที่มามีพัฒนาการอย่างไรแล้วมีคำถามอะไรสำคัญสำคัญที่ในระดับสากลเขาถกเถียงกันเรื่องนี้บ้างโดยในครึ่งแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามอาจารย์วินสิบคำถามแล้วเดี๋ยวอาจารย์วินจะตอบสั้นๆไปทีละข้อนะครับอาจารย์
สิบคำถามกับต่อศักดิ์
ครับสิบคำถามสิบคำถามก็ต่อศักดิ์และอาจารย์วินเรื่องกราฟฟิตี้นะครับคำถามแรกครับอาจารย์กราฟฟิตี้เนี่ย ถือเป็นเรื่องใหม่ของมนุษยชาติไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับต่อศักดิ์ก็จริงๆแล้วการขีดเขียนบนกำแพงผนังเนี่ยอยู่ในวัฒนธรรมมนุษย์มาตั้งแต่ยุคโบราณกรีกโรมันเขามีงานศึกษาออกมาแล้วว่ามนุษย์ชอบเขียนรูปความสัมพันธ์ของตัวเองกับ สิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เขาพึ่งพาสิ่งที่เขากลัวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
คำถามที่สองครับแล้วถ้าตัดข้ามมาศตวรรษที่ยี่สิบเลยเนี่ยครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเอ่อกราฟฟิตี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนและอย่างไรบ้างครับ
ในเมืองใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นนิวยอร์กซิตี้
ครับ
ฟิลาเดลเฟียในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์
อืม
เป็นผลพวงของวัฒนธรรมฮิปฮอปทีนี้ให้เรานึกถึงภาพความเป็นเมืองเนาะคนอยู่กัน
ครับ
คลาคล่ำทีนี้แต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยก็พยายามหาที่ทางของตัวเองแล้วก็ไม่อยากถูกกลืนหายไปในสังคมเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างตัวตนก็คือปากกา marker ด้ามเดียวขีดเขียนบนกำแพง
เราจะไม่เห็น นอกเมืองใหญ่
ส่วนมากจะเริ่มต้นจากเมืองใหญ่ๆก่อนครับผม
เมืองอ่า ที่เมืองใหญ่ๆก่อนโอเค ครับคำถามที่สามครับแล้วในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคนที่เขาเริ่มเขียนกราฟฟิตี้เนี่ยครับอาจารย์เขาเขียนอะไรเขาวาดอะไรกัน
เขาเขียนชื่อตัวเองอะครับต่อก็คือเขาใช้คำว่าแท็กเหมือนเราเล่นโซเชียลปัจจุบันเลยที่แล้วเราแท็กชื่อเพื่อน
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีแท็กของตัวเองแล้วก็แข่งกันยกตัวอย่างเช่นต่อมีแท็กของของต่อเรามีแท็กของเรา
อืม อืม
และเขียนบนผนังว่าใครจะรู้รู้จักแท็กนี้มากกว่ากันก็คือมันคือืการสร้างตัวตนแท็กที่แบบว่าเป็นที่นิยมตอนนั้นเป็นของคนอเมริกันเชื้อเชื้อสายกรีกเขาจะใช้คำว่าทากิหนึ่งแปดสามทาทาคิทากิเนี่ยมันมาจากชื่อของเขาดิมิทิออสเป็นชื่อกรีกแล้วมันก็เพี้ยนมาเป็นเดมิทาคิแล้วก็ใช้
อ ม อืม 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 อ๋อ เพี้ยนมาเยอะเหมือนกันนะ
อ่า ก็ย่อมาเป็นทาคิหนึ่งแปดสามเป็นชื่อถนนที่เขาอยู่แถววอชิงตันไฮท์แถวโบโรนิวยอร์ก
อืม อ่า อืมโอเคแล้วคำถามที่สี่ครับแล้วจากตัวหนังสือกราฟฟิตี้เนี่ย ตอนแรกมันเป็นชื่อก่อนเป็นตัวหนังสือก่อนมันพัฒนาการไกลมาเป็นรูปวาดเป็นภาพวาดเมื่อไหร่และได้ยังไงครับ
ครับ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันช่วงปีหนึ่งเก้าหกศูนย์เนาะ
ครับช่วงฮิปฮอป
พอเป็น
ฮิปปี้ฮิปปี้ช่วงฮิปปี้
พอเป็นช่วงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยเขาเริ่มมีลูกเล่นกับการเขียนตัวอักษรชื่อเขาและจากที่เขียนอย่างเดียวเริ่มมีปากกาไฮไลท์
อ๋อ อืม
เริ่มมีแสงและเงา
อืม
ทำให้เห็นมิติของตัวหนังสือทีนี้มันกลายเป็นภาพวาดตัวการ์ตูนได้เนี่ยจากนักวาดภาพประกอบชาวอเมริกันชื่อวอนโบดี้นะครับเขาเป็นนักวาดภาพที่เขียนภาพบน
อืม
subway ในในมหานครนิวยอร์กเนี่ยนะครับมีตัวการ์ตูนที่เป็นที่ชื่นชอบของคนก็อย่างเช่น
นิวยอร์ก
Puck and Cheese Wizard นะฮะทีมงานน่าจะมี insert ภาพนะฮะก็ช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยทำให้งานกราฟฟิตี้เนี่ยวิวัฒนาการจากตัวหนังสือเป็นภาพวาดตัวการ์ตูน
ครับ อืม ครับคำถามที่ห้าครับแล้วตัวงานกราฟฟิตี้เนี่ยครับอาจารย์มันแพร่หลายเป็นวงกว้างจากนิวยอร์กแพร่กระจายไปสู่ที่อื่นๆยังไงทั้งเมืองอื่นๆแล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกครับ
ครับ ด้วยฝีมือของนักถ่ายภาพช่างภาพสองคน
ครับ
นะครับคนแรกชื่อเฮนรี่ชาวแฟนคนที่สองชื่อมาธาคูเปอร์ตอนแรกเนี่ยสองคนนี้ทำงานแยกกันนะต่อช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม ครับ
สิบปีเนี่ยต่างคนต่างไปถ่ายรูปกราฟฟิตี้แถว subway ในนิวยอร์ก
อืม
แล้วก็เก็บ port ผลงานของตัวเองและพยายามจะตีพิมพ์รูปภาพแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จสองคนก็เลยมาตกลงกันว่าเฮ้ยเธอกับฉันลองเอาภาพมารวมกันแล้วเผื่อมันจะมีโอกาสในการตีพิมพ์
อืม อ่า
มากขึ้น ทีนี้สองคนก็มาจับมือกันแล้วก็ตีพิมพ์หนังสือรวมภาพภาพกราฟฟิตี้เนี่ยชื่อ Subway Art ตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่
อืม
พอตีพิมพ์ปึ้งกราฟฟิตี้เป็นที่รู้จักโด่งดังทุกคนชื่นชม
ครับแล้วคำถามที่หกครับแล้วกราฟฟิตี้เนี่ยมันกระจายไปที่ไหนบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วมันเริ่มกระจายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันจะกระจายไปทางฝั่งยุโรปก่อนนะครับต่อ
อืม ครับ
ยังไม่ได้แบบว่า
เข้ามาในเอเชียยังครับ
ใช่แต่ทีนี้พอแบบว่า แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยมันเริ่มกลายเป็นแบบว่าเข้าสู่แวดวงนานาชาติแต่ว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราเท่าที่อ่าน งานต่างๆเนี่ยจะมาช่วงหลังปี สองพัน ยกตัวอย่างเช่นกราฟฟิตี้ในมาเลเซียปีนังเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะก็
อืม ครับ
ออกมาช่วง ช่วงปี สองพัน และถึงแม้ว่า กราฟฟิตี้ในมาเลเซียเนี่ยจะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
แต่ว่างานกราฟฟิตี้ก็เติบโตงอกงามในในมาเลเซียมากๆเลย เขามีงานการศึกษาความรู้สึกของคนในมาเลเซียต่อกราฟฟิตี้พบว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชื่นชมกราฟฟิตี้ในขณะที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีความคิดเห็นในเชิงลบต่อกราฟฟิตี้
ครับคำถามที่เจ็ดครับทีนี้ ย้อนกลับไปที่อเมริกาซึ่งเป็นจุดกำเนิดของมันเนี่ยแล้วคนในอเมริกาซึ่งโอเคเราได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพเนาะเขามีความคิดเห็นต่อกราฟฟิตี้ยังไงบ้างครับอาจารย์คล้ายๆกรณี
ครับ
ในมาเลเซียไหมที่มันมีแบ่งเป็นบวกเป็นลบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกันเลยฮะแบ่งออกเป็นเป็นสองฝ่ายก็เหมือนกรณีที่ที่ต่อเกริ่นเกริ่น
อืม ที่มาเลเซียครับ
ก่อนเข้ารายการสองฝั่ง ฝั่งแรกก็มองเห็นว่าอันนี้มันคืออิสรภาพในการแสดง freedom of expression นะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ให้กับคนที่หาตัวตนใน
ครับ อืม
ในสังคมได้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาอย่างสร้างสรรค์
อืม
นะครับอันนี้คือฝั่งที่ที่ชื่นชมแต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่มองในแง่ลบเขาบอกว่างานกราฟฟิตี้เนี่ยมันคือ เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าสังคมเมืองกำลังเสื่อมเสื่อมทรามลง
อืมโอเค คำถามที่แปดครับอาจารย์แล้วฝั่งที่เขาไม่ชอบเนี่ยครับเขา มี move อะไรยังไงบ้างครับเพราะว่าถ้าฝั่งที่ชอบก็คงโอเคสนับสนุนให้มีการเขียนช่วยกันวาดช่วยกันเติม
ครับ ครับ
แล้วฝั่งที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขามีการต่อต้านยังไงบ้างครับ
ก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับอันนี้เขามีแบบว่า archive เราเราเรียนเราไปหาข้อมูลว่าปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อืม
ผมไม่แน่ใจปีเป๊ะๆแต่คิดว่าปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะแต่ว่าอันนี้ fact check อีกทีหนึ่งก็ นายก เทศบาลมหานครนิวยอร์กเนี่ยออกมาแล้วก็แบบว่าสั่งการให้กวาดล้าง
ครับ
งานกราฟฟิตี้
อืม
ใน subway เลย เพราะเขาบอกว่ามันคือเนี่ยครับมันคือสิ่งที่แสดงความเสื่อมทราม แล้วก็เขาบอกว่าพอคนเห็นว่าเมืองมันเริ่มเสื่อมทรามอ่ะคนที่เขาจะเข้ามาลงทุนเศรษฐกิจหรืออยากมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไม่อยากละ
อืม
เศรษฐกิจก็เสื่อมถอยต่างๆนานา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเขาก็พยายามกวาดล้างแต่ตอนนั้นนะทุกคนคิดว่าอะละกราฟฟิตี้มาถึง
อืม
จุดจบจุดสิ้นสุดละปี
จุดจบ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยอืม
อันนี้ side note นิดหนึ่งในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นคนชอบวิจารณ์ภาพยนตร์ผมที่เขาที่ผมเข้าใจคือเวลาเราเห็นฉากในภาพยนตร์อเมริกันหรือภาพยนตร์เอ่อฝรั่งเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ถ้าเขาอยากจะให้เห็นสภาพความเสื่อมโทรมของเมืองเนี่ยเขามักจะต้องมีฉากหรือที่มีภาพกราฟฟิตี้อยู่อยู่นั้นอยู่ในนั้นด้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหล่านั้นครับนี้คำถามที่เก้าครับอาจารย์เกือบจะคำถามสุดท้ายแล้ว
อืม กราฟฟิตี้ ใช่ใช่ เออ ครับ
แล้วจริงๆแล้วเมื่อกี้เขาเชื่อว่ากราฟฟิตี้มันจบสิ้นไปแล้วจากการกวาดล้างครั้งนั้นแล้วจริงๆมันจบสิ้น
ครับ อืมอืม
จริงไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วแบบว่ายังไม่จบสิ้นนะครับในปี
ครับ
สองพันหนึ่ง นะครับก็ กราฟฟิตี้เนี่ยเข้ามาสู่ในโลกของธุรกิจมากขึ้นนะครับบริษัท ไอ บี เอ็ม สร้างแคมเปญที่แบบว่า ให้แบบว่า กราฟฟิตี้เนี่ยไปพ่นสเปรย์นะครับเขาเรียกแคมเปญนี้ว่า Peace Love and Linux ก็คือแบบว่าไปพ่นสัญลักษณ์แบบว่า Peace หัวใจแล้วก็นกเพนกวิน
อืม
ซึ่งเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของ Linux เขาต้องการจะขายสินค้าตัวนี้นะครับแล้วก็กราฟฟิตี้กลับมาในแวดวงสังคมเป็นที่เป็น topic ของการพูดคุยอีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้า Sony ก็ทำตาม ไอ บี เอ็ม ก็คือใช้กราฟฟิตี้ในการแบบว่า แคมเปญในการขายสินค้าของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ยังกลับมาได้อยู่
คำถามสุดท้ายไม่ทันครับอาจารย์
ครับ
หมดเบรกแรกก่อนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาคำถามสุดท้ายในช่วงที่สองนะครับ
เออ พักกันสักครู่ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา
กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องกราฟฟิตี้นะครับกับอาจารย์วินว่าเออมันมีที่มาพัฒนาการแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเนาะตั้งแต่สมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับเมื่อกี้เราค้างไปที่คำถามที่เก้าแล้ว
ทำเวลาไม่ทัน
ทำเวลาไม่ทัน คำถามสุดท้ายเกี่ยวกับเอ่อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกราฟฟิตี้ครับอาจารย์แล้ว
ครับ
ผลลัพธ์ของการใช้กราฟฟิตี้ในเชิงธุรกิจเนี่ยเมื่อกี้เบรกที่แล้วอาจารย์เกริ่นถึงเรื่องว่าเออโซนี่ก็นำเอาเรื่องกราฟฟิตี้มาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทเอ่อ
ครับ
PlayStation เนี่ย
ครับ
เอ่อในเชิงธุรกิจผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงครับอาจารย์
ดีแล้วที่แบบว่าเมื่อกี้ไม่ทัน เพราะว่าเราอยากมีประเด็นตรงนี้พูดพูดคุยเพิ่มเติมนะครับก็ขอย้อนกลับไปที่
ครับ ครับ
ไอ บี เอ็ม ที่เขาใช้สเปรย์พ่นกราฟฟิตี้ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยก็คืออ่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอันเนี้ยมันคือการทำลายทรัพย์สินของแผ่นดินจะคล้ายๆกันไหม
อืม อืม
ไอ บี เอ็ม ต้องเสียเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ถ้าเราจำไม่ผิดเพื่อลบรูปกราฟฟิตี้พวกเนี้ยออกทั้งหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นรูปเวลาไปหาเนี่ยหารูปนี้ยากมาก เพราะว่าเขาถูกฟ้องร้องกันจริงจังมาก แล้วก็ต้องเสียเงินค่าปรับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ของกฎหมาย
อืม
ศิลปินนักวาดกราฟฟิตี้เองก็ถกเถียงกันในภายในว่าเฮ้ยอันนี้คือการฉกฉวยผลงานของเขาไปแล้วเขาเขาได้อะไร
อืม อ่า
เขาได้อะไรแล้วศิลปินบางคนก็แบน
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีในสังคมเนี่ยก็เริ่มพูดถึงแล้วว่ากราฟฟิตี้ดีที่มีค่ากับกราฟฟิตี้ที่ไม่มีค่าคุณคุณมาคือ
อืม อืมอืม
กราฟฟิตี้ที่ยอมรับกับคือที่มันมีคุณค่า
อืม ครับ
แล้วบริษัทเหล่านี้เสียเงินให้
อืม
กราฟฟิตี้ที่มันไม่มีคุณค่าคือมันมีตัวเส้นแบ่งแล้วทีนี้พอในปี
อืม
สองพันห้า ที่โซนี่จะทำบ้างอะ
ครับ
โซนี่ก็เริ่มเริ่มคิดมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่อยากเสียเงินค่าปรับ หนึ่งแสนสองหมื่น
อืม
ดอลลาร์เนาะเพราะฉะนั้นงานเนี้ยก็คือเขาไปขอเจ้าของที่ที่เขาจะพ่นสเปรย์ให้ถูกต้องตามกฎหมายมันเริ่มมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีค่าตอบแทนศิลปินอะไรยังไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคือวิวัฒนาการผลพวงของกราฟฟิตี้ที่ที่กลับมาในปี
อืม อืม
สองพัน คือกราฟฟิตี้ในเชิงธุรกิจ มากมากยิ่งขึ้นก็เอาจริงๆงานมันก็กระจายแต่ว่าตอนนั้นเราจำได้ว่ามันมีการพูดคุยกันว่ากราฟฟิตี้มันมันก็มีวิวัฒนาการแล้วคือจากแต่ก่อนที่ทำกัน ไม่ได้รับค่าตอบแทนทำกันเพื่อแสดงอัตลักษณ์ตัวตนของคนว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่นี่นะฉันอยากให้คนตระหนักรู้มันกลายมาเป็นอีกแบบหนึ่งในเชิงพาณิชย์มากขึ้นในปี
อืมอืม
สองพัน ครับ
อืมทีนี้อาจารย์เล่ามาเนี่ยมันก็เห็นพัฒนาการคร่าวๆว่าเอ้ยแต่เดิมเนี่ยตัวกราฟฟิตี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สังคมบุพการมนุษย์แล้วนะเราวาดเขียนกันตามกำแพงทีนี้พอมาอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ย
อืม ใช่ อืม
sense ของมันมันคือการทำวาดภาพวาดเขียนตัวอักษรโดยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในกรอบเนาะซึ่งแปลว่าส่วนใหญ่มันก็คือถูกมองว่าผิดกฎหมาย
ครับ ใช่ ใช่
ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งรบกวนอันนั้นคือสาระของมันคือการละเมิด
ใช่ ใช่
ทีนี้พอพัฒนาการมาจนมันกลายเป็นโมเดลในการทำธุรกิจเนี่ยมันก็มีเรื่อง การทำภายใต้กรอบกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น
อืม
การควบคุมให้อยู่ในความเหมาะสม ผมเข้าใจว่าคนจำนวนหนึ่งก็คงตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วกราฟฟิตี้ที่มันอยู่ภายใต้กฎหมายที่ถูกต้องกราฟฟิตี้ที่ทำเป็นโมเดลเชิงธุรกิจได้กราฟฟิตี้ที่ทุกคนยอมรับไม่ได้เป็นการรบกวนเมืองเนี่ยมันยังคงรักษาสปิริตของความเป็นกราฟฟิตี้แบบที่มันเคยเกิดขึ้นในช่วงยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ไว้หรือไม่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คงเป็นคำถาม
อืมใช่ใช่ใช่
ครับทีนี้ ไปเรื่องถัดไปครับอาจารย์นี้จบสิบคำถามทีนี้เอ่อพอพูดถึงเรื่องกราฟฟิตี้เนี่ยแน่นอนมันหลีกไม่พ้นในการพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือความเป็นเมืองใช่ไหมครับอาจารย์สองคือเรื่อง
ครับ อืม
space หรือพื้นที่เพราะว่าตัวกราฟฟิตี้เองมันก็คือการเข้าไปยึดกลุ่มเข้าไปเกาะเกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆในเมืองเนี่ยมีนักคิดคนหนึ่งซึ่งในบทความของ
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเอามาพูดถึงด้วยแต่ว่าสำหรับใครที่ติดตามงานเขียนของเดวิดฮาวีเนี่ยเป็นนักมาร์กซิสต์ชาวชาวอังกฤษคนสำคัญซึ่งทำเรื่องภูมิศาสตร์และความเป็นเมืองเนี่ยเดวิดฮาวีจะพูดถึงนักคิดคนนี้บ่อยมากว่ามีอิทธิพลต่อเขาในการทำเรื่องภูมิศาสตร์และและความเป็นเมืองคือนักคิดคนนั้นชื่อองลีลาเฟบ
ครับ ครับ อืม ใช่ ลาเฟเฟอร์
ลาเฟบเบอร์ครับออกเสียงยากนิดนึงเพราะเป็นคนสำคัญในการพูดถึงแนวคิดเรื่องการผลิตสร้างพื้นที่เนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้เวลาเอามาพูดถึงเรื่องกราฟฟิตี้เนี่ยอาจารย์เอ่อมันก็มีงานที่หยิบยกเอาแนวคิดขององลีลาเฟเบอร์เนี่ยมาพูดถึง ในการพูดถึงกราฟฟิตี้บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่อง
ครับ
perceived space conceived space หรือเอ่อ life space เป็นต้นเนี่ยครับทีนี้ในบทความของ
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมีการพูดถึงแนวคิดเรื่อง gentrification เนาะเรื่อง
ใช่
ของเมืองงามกับความเสื่อมทรามของ Prachatai ครับทีนี้อยากให้อาจารย์เดี๋ยวช่วยขยายความให้หน่อยมันจะมีสองคำที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันอาจารย์ก็คือคำว่า
ของ Prachatai ครับ
gentrification
ครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่อง
Vandalism
vandalism ครับแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงและมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากนักคิดที่ที่ที่ต่อศักดิ์พูดถึงสองท่าน
ครับ ครับ
เลยนะครับ ก็คือถ้าใครทำ เรื่องเกี่ยวกับพื้นที่
อืม
หลีกเลี่ยงคุณสองคนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
ก็เดวิดฮาร์วีย์เราเคยถูกให้อ่านหนังสือเรื่อง
อืม ครับ
Space of Hope แล้วก็อองรีลาเฟเบอร์เนี่ยนะฮะก็เขาพูดถึงขออนุญาตพูด
อ่า ครับ ครับ
สามคำที่ต่อต่อพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ก็คือคำว่า perceive space conceive space แล้วก็
อืม
live space
Live space
perceive เนี่ยมันก็คือการที่อ่ะอันนี้แบบว่ายกตัวอย่างให้ให้ให้ท่านผู้ชมเห็นง่ายๆ อย่างผมกับต่อศักดิ์มองไปข้างหน้าเราเนี่ยเรามีพื้นที่ของสตูดิโอแต่ว่าเวลาต่อกับเราเห็นพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ความคิดไอ้ภาพที่มันแวบเข้ามาความหมายของพื้นที่ที่เราสองคนเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอืม
ใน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 หัวของเราสองคน อันเนี้ยมันมาจากเขาเรียกว่าอะไรล่ะชีวิตที่เราผ่านมา
อืม
background ของเราเนี่ยต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการตีความพื้นที่ที่ข้างหน้าที่เราเห็นตรงเนี้ยมันต่างกัน
ต่างกันอืม
อ่ะ conceive space ก็คือเวลาสถาปนิกเขาสร้างพื้นที่ตรงที่เราสองคนมองเห็นเนี่ยเขาก็พยายามจะ สร้างโดยเขาก็มีชุดความคิดของเขา อีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่าเขาสร้างพื้นที่ตรงนี้เขาอยากให้แบบว่าคนมาทำงานแล้วแบบนั่งสบายเห็นกันในขณะที่เราเห็นเนี่ยความหมายมันไม่ใช่ความหมายเดียวกันใช่ไหมครับแล้วอีกอันนึงก็คือคนที่ทำงานอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อันเนี้ยคือ live space
อืม
เขาอาจจะมองเขาอาจจะใช้ พื้นที่ตรงเนี้ยอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับผมกับต่อที่มองเห็นเนี่ยอาจจะมองเห็นบันไดแล้วผมคิดว่าอุ้ยบันไดอันนี้แบบว่าดูสวยงามมากๆโอ้ยโครงสร้างนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่าคนสร้างบันไดเขาอาจจะแบบว่า
อืม ครับ อืม
จงใจว่าให้มันแบบว่าต้องก้าวขึ้นก้าวลงลำบากคนจะได้ไม่เดิน
อืม อืม อืม
ตรงนี้กันอันนั้นผมยกตัวอย่างนะฮะ คนที่อยู่จริงๆอาจจะใช้ฟังก์ชันบันไดตรงนั้นเป็นที่นั่งพัก
อ่า
สูบบุหรี่ก็ได้ เห็นไหมครับว่าพื้นที่สามอย่างที่ลาเฟฟเบอร์พูดถึงเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันถูกประกอบสร้าง
อืม
คนที่เห็นคิดแบบหนึ่งคนที่อยู่จริงคิดอีกแบบหนึ่งสถาปนิกที่สร้างงาน
คิดแบบหนึ่ง คิดอีกแบบหนึ่ง
อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งมันมันทุกอย่างมันถูกประกอบสร้าง
อืม
เชิงอำนาจทั้งนั้นเลยมันอยู่ที่แต่ละคนคิดแบบไหนเพราะฉะนั้นพอเขาเอามาใช้ในงานกราฟฟิตี้อะครับต่อก็คือบางทีสิ่งที่เราเห็นว่ามันเสื่อมทรามอะ
อืม
มันอาจจะมีความหมาย แบบอื่น
ในสายตาและมุมมองคนอื่น
ในสายตาของคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องกราฟฟิตี้เขาอ้างถึงนักคิดสองคนที่ที่เราพูดกันเนี่ย
อืม อืม
เขาอ้างมาเพื่อสร้างข้อโต้แย้งให้กับศิลปินซึ่งส่วนใหญ่เป็นเป็นวัยรุ่น
อืม
ที่ถูกที่หลบอยู่ในหลืบเงาของสังคมและเขาไม่มีตัวตนเขาอยากจะส่งเสียงทีนี้เขาจะส่งเสียงได้ยังไงในเมื่อคือเขาการเงินไม่มีพื้นที่ไม่มีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็มีปากกา
อืม
มันง่ายสุดและเขาพยายามบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่นี่
อืม อืม
ก็คือเป็นเป็น live space เป็นการพื้นที่เป็นฟังก์ชัน
ครับ อืม
แบบหนึ่งสำหรับเขาอันนี้คือเวลาเขาอ้างถึงเนี่ยเขาเขาใช้เพื่อสร้างข้อโต้แย้งให้กับคนที่
อืม
ทำงานกราฟฟิตี้คนดูอาจจะไม่สบายใจนักแล้วคิดว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่งามมันเป็น
อืม
vandalism vandalism มันคือการทำลายทรัพย์สิน
อืม
ของของของแผ่นดิน
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่คนที่อยู่นะมันอาจจะมีอีกความหมายอีกแบบหนึ่งก็ได้แล้วอธิบายงงมา
อืม ไม่งงครับเข้าใจครับอาจารย์
เออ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 
ทีนี้ผมคิดว่าเวลาเราอาจจะไม่เหลือพอแต่ว่าอาจจะทิ้งบทความที่น่าสนใจไว้ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปลองอ่านกันก็คือบทความในวันโอวันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนาะก็คือบทความที่ชื่อว่า
เออ ค่ะ อืม
gentrification เรื่องของเมืองงามกับความเสื่อมทราม Prachatai เมื่อกี้อาจารย์วินปิดท้ายให้เห็นแล้วว่างามไม่งามสวยไม่สวยเหมาะสมไม่เหมาะสมมันมีหลายมุมมองมีหลายจุดประสงค์มีหลายการตีความแต่ว่าการทำให้เมืองงามเนี่ย
อืม
คือไร้สิ่งรบกวนเนี่ยไม่ได้เท่ากับว่าทำให้เมืองเท่าเทียมน่าอยู่หรือเป็นประชาธิปไตยเสมอไป
อืม อืมอืม
บางทีการที่ไม่มีกราฟฟิตี้เลยการบางทีการที่ทำให้เมืองดูสวยงามสำหรับคนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยสำหรับผู้ดีสำหรับคนรวยสำหรับชนชั้นกลางสำหรับชนชั้นสูงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเมืองนั้นมันคือเมืองที่น่าอยู่
อืม
หรือเสมอภาคสำหรับทุกคน
อันนี้เราขออนุญาตชวนชวนคุยด้วยได้อ่านบทความแบบว่า
ครับ
gentrification มันมาจากคำว่า gentry gentleman ก็คือดีอ่ะคือทำให้มันทำให้มันดีคือจริงๆแล้ว
อืมอืม
gentrification เนี่ยมันก็มีเขาก็เป็นข้อโต้แย้งแบบว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคือคือไม่จบสิ้นมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีก็คือเขาบอกว่าการทำให้เมืองมันน่าอยู่มันมีผลจริงๆคือคนจะเข้ามาเขายกตัวอย่างเมืองชิคาโก
อืม อืม อืม
ในในสหรัฐอเมริกาเหมือนกันคือก่อนหน้านั้นเหมือนกับว่ามีชื่อเรื่องแบบว่าเป็นเมืองฆ่าหมูเขาใช้คำนี้เลยแล้วก็พอทำให้เมืองมันดูดี
ครับ อืมอืม
ช่วงแรกอ่ะคนก็เข้ามาจริงแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีขึ้นจริงทีนี้พอเศรษฐกิจดีขึ้นคนที่ย้ายเข้ามาอยู่แรกๆอ่ะมันก็มาอยู่เพื่อแสดงสถานะทางสังคมว่าเฮ้ยฉันมาอยู่ย่านคนฮิปนะนั่นนี่นู่นแต่พออยู่ไปเรื่อยๆพอเศรษฐกิจมันดีมันก็แพงพอแพงปุ๊บคนพวกเนี้ย
อืม อืมอืม ก็ออก
ก็ย้ายออกไปทำให้ที่เนี้ยก็กลายเป็นแบบว่าที่ของคนที่ไม่มีที่จะไปไหนเพราะฉะนั้น
อืม
gentrification อีกครั้งหนึ่งก็มีข้อโต้แย้งว่าเฮ้ยทำแล้วมันดีไหม
อืม
มันก็มีทั้งดีทั้งเสียนะครับโอเค
โอเค วันนี้ก็ได้รับรู้เกี่ยวกับประวัติที่มาแล้วก็ดีเบตเกี่ยวกับเรื่องกราฟฟิตี้เนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินว่าอยากจะเห็นมันจากมุมมองแบบไหนตามแนวคิดของ
อืม
เอ่อ <laughs> อองลี
อองลีและเฟเบอร์
ลาเฟเบอร์ <laughs> ออกเสียงยากขออภัยครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับในทุกคืนวันอาทิตย์เนาะสลับเทปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับก็ติดตามเราได้ทุกช่องทางทั้ง
และเฟเบอร์
Facebook YouTube แล้วก็ทาง X นะครับผมวันนี้ผมกับอาจารย์วินต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ